หลายคนอาจจะเคยมาดูในหน้าของเซตนะครับ ซึ่งเซตเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ Storage แต่ใครหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ากลไกนี้เนี่ยมันมีหลักการอย่างไรนะครับ ใน อี พี นี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เซตเนี่ยก็คือมันจะเป็น Collection ในเกม RollerCoin ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ โดยที่มันจะประกอบไปด้วยเครื่องขุดกับชั้นวาง เราเนี่ยจะต้องมีเครื่องขุดตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ เอามาวางบนชั้นวางที่เขาก็ได้กำหนดเอาไว้เหมือนกัน ก็คือมันจะเป็น Collection ของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่ถ้าเกิดใครสามารถหาได้ตามที่กำหนดในเลเวลของเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็นแรงขุด
หรือไม่
ไม่บางเซตมันก็จะเป็น Bonus Power ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเซตทั้งหมดกับเซตที่ตัวผู้เล่นมี ในกรณีของผมเนี่ย อย่างของผมมันจะมีอยู่อันหนึ่ง แต่มันไม่ได้จบอยู่แค่นั้น เซตเนี่ยนะครับ มันจะทำงานสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเรามีเครื่องขุดตามที่เขากำหนดเอาไว้ ก็คือตามเลเวลที่เขาได้วางเอาไว้นะครับ อย่างของผมเนี่ย เลเวลที่หนึ่งผมยังขาดเครื่องขุดอีกหนึ่งตัวถึงจะผ่าน วิธีดูวิธีเช็คว่าเราเนี่ยเข้าคุณสมบัติของเซตที่เรามีหรือไม่นะครับ ให้เรากดไปที่ลูกศรด้านขวา เราก็จะเห็นว่า
มันจะ
จะมีส่วนที่ติดตั้งแล้วกับส่วนที่เรายังไม่มี โดยหลักการมีอยู่ว่า ถ้าเกิดจะให้มันสมบูรณ์เลย ก็คืออยากจะให้มันไปถึงเลเวลสอง เราจะต้องมีเครื่องขุดทั้งหมดสี่ตัว แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเอาให้ถึงเลเวลหนึ่งก่อน ก็คือเก็บเครื่องขุดตัวใดตัวหนึ่งที่เรายังไม่มีนะครับ ให้ได้สองตัวก่อน โดยที่หากใครเนี่ยมี อาร์ แอล ที พอนะครับ แล้วเราต้องการไปซื้อ เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ใน Marketplace นะครับ ก็คือให้เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์เลย พอเราคลิกเข้า
ไปที่ลิงก์
นะครับ มันก็จะพาเรามาในหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็กด buy ได้เลย แต่สำหรับใครที่ อาร์ แอล ที ไม่พอปุ่ม buy เนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบที่ผมเป็นอยู่นะครับ โอเคครับ ใน episode นี้ก็จะเป็นการอธิบายในส่วนของเซตแบบฉบับเข้าใจง่ายเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงในคลิปวิดีโอของผมได้ และถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆเกี่ยวกับเกม RollerCoin ซึ่งถือว่าเป็นคอนเทนต์หลักในช่องของผมแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและ
กดกระดิ่ง
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญแล้วก็คลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ